รักดีกว่าครับ
ความรักกับน้องแพตตี้สี่ปีแล้วใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะ
สิบปีครับ ก็ดีครับก็ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆครับก็น้องเขาก็
อือหือ
ก็โตขึ้นเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆก็แบบในวงการทั้งในเริ่มทำธุรกงธุรกิจอะไรเงี้ยครับก็ให้คำปรึกษากันไป
อือหือ ค่ะ
ครับ
แต่งไหม
ยังครับยังฮะก็ยังยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะฮะก็ทำงานกันไปวางแผนชีวิตอนาคตของแต่ละคนให้มันนิ่งก่อนนะครับ
อืม
ครับ
แล้วเรื่องนู้นเราว่ากันครับ
อืม
พี่แดนเดี๋ยวผมขอถามนี่หน่อยนะพี่
เออเออ
อะไรอะไร
อย่าโกรธนะพี่ก็คือว่าเขาบอกว่า
ชี้บรรทัดด้วย
พี่มีมุมน่ารักน่ารักเวลาเรียกน้องแพตตี้หรือเปล่าครับแบบเรียกแทนตัวเองเป็นแบบนู่นนี่นั่นน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่พี่ใช้เองกับข้า
โอ้โห จริงเหรอ ไม่จริงเหรอ
ครับ
เอ็งกับก้าพี่
โหดไปว่า
แล้วว่า
มันโหดอะ
โอ้โหลูกทุ่งเลย
ดูไทย
มันมันฟังดูได้อารมณ์ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่เรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ็งกับข้า
นี่เชื่อนะเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มี
ผมเคยได้ยิน
ก็พูดธรรมดา
เรียกอาเรียกว่าอะไรครับ
ก็เรียกน้องแพทเนี่ยครับ
เอ
อ๋อเรียกน้องแพทเฉยๆ
อไม่มีอะไร ไม่มีอะไรฮะ
แต่ว่ามีบทมีมีบทมีบทสัมภาษณ์น้องแพทบอกว่า
สวีทไหมอ่ะสวีทไหม เออ
พี่แดนเนี่ยเป็นรักครั้งแรกแล้วก็จะเป็นรักครั้งสุดท้าย
เฮ้ยมันก็ต้องดูกันไป
นี่
เอ
รู้สึกยังไงอะหวานอะ
อ อะไรหน้าแดงปกติ
รู้สึกไงบ้าง
หน้าแดงหันมาทางนี้ ตอบทางนู้น
รู้สึกยังไงคะ
ดีใจครับ ก็มันก็เป็น เอ่อก็เป็นความรู้สึกดีๆแหละครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เราก็พยายามจะดูแลรักษาสิ่งที่เอ่อน้องเขามั่นใจในตัวเรา
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยจริงจังจริงจังซีเรียส
ครับผม พี่บีมก็มีนี่คำถามพี่บีมใช่ไหม
โอ้โห
พี่บีมมีโอ้พี่บีมหนักเลย
พี่บีมนี่จะแต่งแล้วเหรอหลังหลังจากจบคอนเสิร์ตนี้แต่งเลยจริงๆเหรอ
พี่บีมนี่หนักหนักกว่า
โอ้มันโยนอย่างนี้เลยนะ
ฮะถามหลังจบคอนเสิร์ตนี้ก็บอกคุณแต่งไหมกับแฟนนอกวงการ
ครับ อ๋อยังยังไม่มียังไม่มีแผนครับเดี๋ยวไว้ไว้ขอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาบอก
ฮะเอาจริงจะแต่งมาปีนี้ปีนี้
สร้างเรือนหอแล้วหรือเปล่าพี่
เออเห็นบอกมีข่าวสร้างเรือนหอจริงหรือเปล่า
นี้ ก็คือปลูกบ้านอะไรครับมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ
อืม
แล้วใช่เรือนหอหรือเปล่าคะ
มันก็คงอยู่ที่นี่แหละฮะคงไม่ไปไหน
ครับผม
เอานั่นแฟนพี่ใช่ป่ะคนนั้นนะครับ
ใช
นะ
่
แฟนเป็นใครยังไงมาจากไหนแฟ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 นคุณทำอะไรอยู่ดีกว่า
กี่ปีอ่ะเออ
อ๋อแฟนผมเป็น marketing อยู่บริษัทหนึ่งครับ
ค่ะกี่ปีแล้วคบกันกี่ปี
อ๋อเป็น marketing
เป็นประมาณเนี่ยครับน้องๆ
แล้ว
D2B เลย
สิบสาม
โอ้
สิบกว่าปี
ฮะ
โอ
สิบกว่าปี
้
สิบกว่าปีเลยเหรอ
ครับผม
คบกันยาวเลยอ่ะ
นั่นแหละสิครับคบนานนะฮะ
โห นานมากอ่ะ
ดีแล้ว
นี่ดูคลิปรายการเราเสร็จแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูรายการของเราแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันผ่านทาง YouTube